สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชมพู่พาครอบครัวเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์เรียกได้ว่างานเข้าหนักเลยทีเดียวครับสำหรับคุณแม่ซุปตาชมพู่ที่ตอนนี้ได้พาครอบครัวไปพักผ่อนหย่อนใจที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทวีปยุโรปโดยได้โพสต์ภาพบรรยากาศที่ประเทศนั้นพร้อมสัญลักษณ์ธงชาติและมีภาพจากคนในครอบครัวที่ไปเที่ยวกับแม่โพสต์ภาพเที่ยวเล่นกันอย่างแฮปปี้งานนี้ทำเอาเกิดความสงสัยเรื่องบินข้ามประเทศว่าฉีดเพียงวัคซีนซิโนแวคข้ามประเทศได้ด้วยหรอแม่ฉีดวัคซีนอะไรนอกจากนี้หรือเปล่าก็อยากให้แม่ชมออกมารีวิววัคซีนพาสปอร์ตด้วยจนตอนนี้แฮชแท็กชมพู่อารยาได้รับความนิยมแห่ถามและติดแฮชแท็กสนั่นทวิตเตอร์เอาเป็นว่าไว้รอแม่มาชี้แจงกันต่อดีกว่าครับว่าไปได้ไงท่านผู้ชมล่ะครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับก็ขอบคุณข้อมูลจาก Amazing News ขอบคุณครับ